อ๋อไปบ่าย
แม่ไปเที่ยวไหน
ขับรถเที่ยว
อ่ะ น้องมา
กินข้าวกินอะไรแล้วเย็นกลับ
สวัสดีปีใหม่อะ
กลับมาจะเพลียหลับสบาย
น้องมา
หันมาหันมามาสวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดียัง
วันทูทีคัท
สวัสดี วิดีโอใช่ไหม
วิดีโอ สวัสดีปีใหม่
ขวัญแม่แล้วใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่
ขวัญแม่แล้วใช่ไหม
ให้แล้ว
ถนนในห้วยยาง
ลูกสะใภ้เบอร์หนึ่ง ลูกสะใภ้เบอร์หนึ่ง
สอง
สาม สองสามวิดีโอใช่ไหมทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งอ้าวเลยแสดงเลยแสดงแสดงแสดง
นึกไม่ออก ดอกไม้บานนึกไม่ออกก็ดอกไม้บาน
ลูกที่เท่าไหร่แล้ว
บอกแล้วลูกกับไม้คนหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
13
10 1 2 3
นาง13นาง13
13เปิ้ลอีกคน
ตอนนี้เราครบ13แล้วใช่ปะ
ใช่
สามแล้ว
ครบจนได้นะ
ครบจนได้
ต้องครบสิแต่ไม่มีใครครบ
เกิน
โอเค
โอเค
ขอพรขอพรเนี่ยขอพรแม่
ให้แล้วนะให้แล้วให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้อีก
ให้หมดให้อีก
ทุกคนนะคะมาเยี่ยมเดินทางกันไปปลอดภัย
ค่ะ
เที่ยวเรือหนูด้วยนะเที่ยวเรือหนูด้วย เที่ยวบ่อยอะเนี่ย
ใช่หน้าตาก็สดใส
ใครพาไปอะ
น้อง
ปีนี้ไม่เกี่ยวปีนี้ฝากน้องชุดหนึ่งเดี๋ยวไปให้น้อง
สดใส
ไม่เปลี่ยนกันไง
เก้า
จันทร์
19
80 90แล้ว
19
สวยเหมือนเดิมยังแข็งแรงสวยเหมือนเดิมพี่พันไปไหนแล้ววะ
อ้าว
พี่พันมาถ่ายรูปกับแม่
แล้วไปไหน
ไปไหนแล้ว
ถ่าย
ทุกคนนะคะ
จ้า
แม่กินข้าวยัง
สวยไหมแม่สวยจ้า
โอ้ยสวยสวย
แม่
คนนี้ไม่ยอมมาสะใภ้คนมาไม่ยอม
จ้าหนูกินเถอะนะนะคะหนูไปกิน
เดี๋ยวถ่ายคู่กับแม่ก่อน
อ่ะถ่ายคู่กับแม่เขาก่อนเนี่ย
ถ่ายคู่กับแม่ก่อน
แม่ก็สวยนะ
พักแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เนอะ
แม่รักลูกชายเขาต้องถ่ายกับแม่เขาหน่อย
โอ้โหทำทุกอย่างไม่ได้
สบายแล้วเนาะ
ค่ะพักผ่อนกัน
จ้ะ
เดี๋ยวอีก
แม่มีบริวารเยอะ